คุณเคยรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังวิ่งตามเข็มนาฬิกาไหม วิ่ง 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 แต่ไม่รู้จะไปไหน ฉันเองก็เคยเป็นนะ ฉันมีเรื่องหนึ่งอยากเล่าที่เธอฟัง เรื่องของซิทธารถะจากหนังสือของ Hermann Hesse ไม่ใช่ซิทธารถะที่เราคุ้นเคยในฐานะพระพุทธเจ้านะ แต่เป็นซิทธารถะชายหนุ่มที่ออกเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของชีวิต และสิ่งที่เขาค้นพบมันเปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาล ฉันอ่านหนังสือเล่มนี้เมื่อนานมาแล้ว แต่ 5 ข้อคิดจากการเดินทางของเขายังคงอยู่ในใจเสมอ เหมือนแสงดาวนำทางในคืนที่มืดมิด ข้อที่ 1 อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ จนกว่าจะได้สัมผัสด้วยตัวเอง ซิทธารถะเรียนรู้จากครูบาอาจารย์มากมาย แต่ท้ายที่สุดเขาก็รู้ว่าความจริงแท้มันต้องค้นพบด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่ฟังแล้วเชื่อตาม เหมือนที่เรามักจะฟังคนอื่นบอกว่า ต้องทำแบบนี้สิถึงจะมีความสุข แต่จริงๆ แล้วความสุขของเรามันต้องเป็นเราที่นิยามเอง ใช่ไหม ข้อที่ 2 ความรู้แจ้งมันอยู่ในการกระทำไม่ใช่แค่ในความคิด ซิทธารถะฝึกฝนสมาธิอย่างหนัก แต่เขาก็พบว่าการนั่งสมาธิอย่างเดียวมันไม่พอ เขาต้องออกไปใช้ชีวิต เรียนรู้จากความทุกข์ ความสุข ความผิดพลาด และความสำเร็จ เหมือนที่เรามักจะคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่าง แต่ไม่เคยลงมือทำสักที ลองเริ่มจากก้าวเล็กๆ ก็ได้ แค่ลงมือทำก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย จริงไหม ข้อที่ 3 ชีวิตคือสายน้ำมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ซิทธารถะเรียนรู้จากแม่น้ำว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ทั้งความสุขและความทุกข์ เหมือนที่เรามักจะยึดติดกับอดีต หรือกลัวอนาคต จนลืมไปว่าชีวิตมันคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง ปล่อยให้มันไหลไปเหมือนสายน้ำ ข้อที่ 4 รักตัวเองคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ซิทธารถะต้องผ่านความผิดพลาดมากมาย กว่าจะเข้าใจว่าการรักตัวเองมันสำคัญแค่ไหน การยอมรับตัวเองในแบบที่เราเป็น ทั้งข้อดีและข้อเสีย คือจุดเริ่มต้นของการเติบโต และการค้นพบความสุขที่แท้จริง เหมือนที่เรามักจะใจร้ายกับตัวเองตำหนิตัวเองอยู่เสมอ ลองหันกลับมารักตัวเองดูนะ เริ่มจากวันนี้เลย ฉันรู้ว่ามันอาจจะยาก การเปลี่ยนแปลงตัวเองมันต้องใช้เวลา แต่เชื่อฉันเถอะ มันคุ้มค่า เธอเหนื่อยมาเยอะแล้วนะ ลองให้โอกาสตัวเองได้พักผ่อน ได้ค้นหา และได้รักตัวเองสักครั้ง ถ้าเรื่องนี้สัมผัสใจคุณ ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณ